สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเยี่ยมชม asaya clinic นะคะ ก็เป็นคลินิกเฉพาะทางด้านเวชกรรมศัลยกรรมตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราเปิดประตูเข้าไปกันเลย
We should better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a lot. I'm gonna be awake.
และนี่คือหมอเองนะคะ มาดูห้องตรวจกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งตรวจของหมอค่ะ ไปดูชั้น 2 กันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องผ่าตัดค่ะ ขึ้นบันไดกันเลย อันนี้จะเป็นห้องผ่าตัดนะคะ ก็จะมีเตียงผ่าตัดแล้วก็จะมีอุปกรณ์การผ่าตัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ